วันนี้ผมจะพาชมอีกหนึ่งผลงานที่ฝากเอาไว้ที่สัตหีบนะครับ ที่นี่ก็คือ
Proud Garden Wedding Center
Wedding Center ครับ
รอมาเป็นปีค่ะ
<laughs> ต้นไม้ใหญ่มาแล้ว ต้นมันหนักมาก เพราะฉะนั้นการบิดดูฟอร์มมันจะไม่เหมือนต้นที่ปกติเราเคยใช้กัน เพราะผมว่านี่คือใหญ่สุดเท่าที่ผมเคยเอามาลงเลยล่ะ ด้านนอกขอบรั้วทั้งหมดเนี่ยนะครับผมใช้เป็นผกากองสีขาว เพราะว่าอยากให้ตรงนี้มันสื่อความหมายถึงความเป็น Wedding Center นี่คือหนึ่งในดีไซน์สวนที่ผมตั้งใจเอาไว้ในคอนเซปต์ที่เรียบง่ายนะครับ Proud Garden Wedding Center นะครับซึ่งเป็นของน้องๆทั้ง สาม คนนี้ ผมเคยมาจัดไว้ให้ครั้งหนึ่งแล้ว ตอนนั้นเป็นโซนคาเฟ่ที่ชื่อว่า Seven Day Cafe ใช่ไหมครับ กี่ปีแล้วอะ
สองปีค่ะ
สองปีได้
สองปีแล้วนะฮะเขาก็เริ่มขยับขยายครับว่าอยากจะทำโซนนี้ให้เป็นโซนที่จัดงานแต่งงานจัดงานปาร์ตี้สำหรับชาวสัตหีบ
ใช่ ใช
ใช่ค่ะ
่ค่ะ
อ่า
เพราะว่าอารมณ์แบบนี้ในสัตหีบยังไม่มีค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นริมทะเล
มีแน่นอน
ใช่ไหมบรรยากาศนั้น
อ่า
แต่อันนี้เราเป็นวิวเขาและสวนสวยเพราะฝีมือพี่ดุ๊กค่ะ
<laughs> ต้นไม้ใหญ่มาแล้วว่าแม่น้ำโขงครับต้นนี้ ฟอร์มแบบอลังการมากสวยมากมาอยู่ตรงนี้นะ สิ่งที่พี่จะทำให้ก็คือจะเป็น pattern ขอบ ฟืบ เลาะขอบฟึบแต่ตรงเนี้ย จะต้องปล่อยโล่งแล้วเราก็ใช้หญ้าเทียมปลูกคราวนี้คุณก็จะเซตนู่นนี่นั่นอะไรของคุณได้ปรับไปเรื่อยๆ ไอ้ สายไฟอ่าโอเค หน้านี้สวยมาก พี่ว่ามันต้องบิดเข้าไปข้างในต้นมันหนักมากเพราะฉะนั้นการบิดดูฟอร์มมันจะไม่เหมือนต้นที่ปกติเราเคยใช้กันเพราะผมว่านี่คือใหญ่สุดเท่าที่ผมเคยเอามาลงเลยล่ะ ว้าว แจม
โคตรเจ๋ง มันมาพอดีเลยอะเป๊ะๆเลยชิวเลยอะ
แต่ว่าอีกฝั่งนู้นมันไม่ได้โค้งขนาดนี้แต่ว่ามันก็จะงุ้มเข้าหากันระดับหนึ่งตามนั้น ตอนนี้ยิ่งอลังการขอบอก สวยงามนะดูกิ่งตรงนี้ก็ดีครับเส้นสายเขาแบบสวยมาก ยังใหญ่อะ ตอนนี้สองต้นเขากำลังโค้งรับกันแล้วก็มีน้ำพุอยู่ตรงกลางก็จะเป็นมุมที่เวลาใครที่มาจัดงานแต่งงานที่เนี่ยผมว่าตรงนี้แหละเป็นไฮไลท์ในการที่จะมาถ่ายรูปพรีเวดดิ้งก็ยังได้ ระยะให้รอเขาฟู เอาผกากองขาวอย่างเดียวกันเลยทั้งแถบนะครับ ปรุงดินดีๆนะ อ่า หมุนอีกนิดเดียว ตรงแล้วนะ โอเคครับ ตามนี้เลย สวยครับต้นนี้สีขาว Ivory Whip ก็เป็นแกเวเลียที่ให้ดอกดกแล้วก็สีขาวสวย เอียงนิดนึง เอียงนิดนึง มุมนี้สวยเลย ถ่ายรูปเก๋ๆตรงนี้ มุมนี้ เฟิบ สวยตอนนี้ มาด้านนี้เยอะๆ เอาละครับ ตำแหน่งนี้เลย นี่คือหนึ่งในดีไซน์สวนที่ผมตั้งใจเอาไว้ในคอนเซปต์ที่เรียบง่ายนะครับ ก็คือจัดให้ทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ริมขอบทั้งหมดเลย โดยเริ่มต้นจากตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะเป็นบริเวณที่โล่งกว้าง แล้วก็มองเห็นนะครับวิวของภูเขารวมทั้งมีทุ่งหญ้า ผมก็เลยจำกัดมุมมองของสายตาเนี่ยด้วยการสร้างขอบเขตด้วยรั้วต้นไทรด้านหลังเนี่ยครับมีต้นลีลาวดีเดิมอยู่นะครับผมก็เอารั้วต้นไทรเนี่ยมาสร้างเป็น background นะครับแล้วจากนั้นเนี่ยก็สร้าง center ด้วยน้ำพุโดยมี step ขึ้นไปเพราะว่าตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะให้คนที่มาจัดงานเนี่ยใช้แทนเวทีได้ จะเป็นการแสดงดนตรี การถ่ายรูปครอบครัว หรือว่าจะเป็นการเปิดตัวของคู่บ่าวสาวก็แล้วแต่ โดยที่ไฮไลท์เนี่ยก็คือเจ้าต้นสองต้นที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับก็คือหว้าแม่น้ำโขง ซึ่งพยายามเลือกเฟ้นหาฟอร์มที่มันมีลีลาโน้มเข้าหากัน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสองต้นนี้ match กันมากเลยทีเดียว จากนั้นเนี่ยนะครับก็จะเป็นรายละเอียดของการเติมสีสันของที่นี่เนี่ยด้วยเกวิเลีย ซึ่งอาจจะมีเกวิเลียที่มีรูปฟอร์มนะครับที่มีทรงลีลาหน่อย แล้วก็มีเจ้าต้นที่ให้ดอกสีเด่นชัดสีเหลืองรวมทั้งสนมังกรที่เลือกใช้เนี่ยนะครับจะเป็นตัวกำหนด feeling ของทั้งหมดเนี่ยให้รู้สึกว่าสวนเนี่ยมันจะมีสไตล์ขึ้นมาเป็นสไตล์ยุโรป แล้วก็แน่นอนใช้เจ้าชาดัดพุ่มกลมมาแทนพวกไม้ที่เป็นพุ่มกลมนั่นเอง อันนี้ง่ายสำหรับที่เจ้าของจะดูแล แล้วก็หยอดสีสันไปที่กระถางกระถางพวกนี้ครับก็จะปลูกพยับหมอกปลูกยี่โถ ซึ่งพวกแบบนี้เนี่ยนะครับก็จะใช้เวลาในการที่เขาจะต้องเติบโตนะครับแล้วก็หลังจากที่เขาฟูเต็มที่เนี่ยผมว่าตรงนี้เนี่ยจะสวยงามมากเลยทีเดียว มุมนี้เนี่ยนะครับโคนต้นเนี่ยผมก็จะใช้เจ้าไม้พุ่มโทนสีเขียวแตกต่างกัน หยอดสีเทาของเจ้า Neon Compact ลงไป แล้วก็แน่นอนที่สุดจะมีหินธรรมชาติ อันนี้เป็นหินแกรนิตนะครับไซส์ใหญ่ๆสามารถที่จะให้คนที่มาร่วมงานเนี่ยนั่ง pose ถ่ายรูปได้สบายๆเลย และสุดท้าย final เลยจริงๆ ผมก็หยอดสีสันลงไปครับ ไม่ว่าจะเป็น African Sky จันฉายสีเหลือง และก็ที่สำคัญก็คือกุหลาบ Summer Snow ทั้งหมดตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะสลับกันให้สีสันที่ต่างฤดูกาลไป ด้านนอกขอบรั้วทั้งหมดเนี่ยนะครับผมใช้เป็นผกากองสีขาว เพราะว่าอยากให้ตรงนี้มันสื่อความหมายถึงความเป็น Wedding Center เมื่อผกากองพร้อมแล้วเขาไหลย้อยลงมาออกดอกสีขาวเนี่ยมันจะยิ่งทำให้ตรงนี้เนี่ยดูละมุนมากขึ้น กระถางต้นไม้ที่วางไว้ตรงนี้เนี่ยนะครับเมื่อถึงเวลาหนึ่งที่ต้นไม้ที่เป็นไม้ดอกเนี่ยมันทรุดโทรมไปตามกาลเวลาก็ง่ายมากสำหรับเจ้าของเนี่ยที่จะเปลี่ยนแล้วก็หาไม้ดอกมาใส่แทน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะหยอดไว้เป็น spot ตามจุดต่างๆ เพื่อที่ง่ายในการที่จะดูแลรักษา แล้วก็ทำให้สวนเนี่ยสวยไปยาวๆเลยสวนนี้เนี่ยนะครับพื้นที่ส่วนกลางผมจะไม่ยุ่งเลยปล่อยให้มันเป็นลานกว้าง เพื่อที่เขาจะสามารถปรับแต่งให้เข้ากับงานต่างๆ ที่เขาจะเซตขึ้นมา ก็เห็นสวนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่พี่ตั้งใจทำให้ก็คือ อยากให้มันมีมุมถ่ายรูปเยอะๆสำหรับคนที่มาจัดงาน ขณะเดียวกันเนี่ยส่วนที่เราปล่อยโล่งไว้เนี่ยคุณสามารถที่จะ adapt จัดเป็นโต๊ะเป็นอะไรต่างๆ ได้หลากหลายบรรยากาศเลย
จะจัดเป็นงานปีใหม่ด้วยค่ะ เป็น carnival เลย
จริงหรือเปล่า
ใช่ค่ะต้นสนใหญ่
อ่าเพราะฉะนั้นช่วง
ๆตรงนี้เลย
ช่วงปีใหม่นี้ก็ต้องแวะเวียนกันเข้ามา
ค่ะ จะสวยมากค่ะ เหมาะกับบรรยากาศสวนสวยๆ
อืม
มากๆค่ะ
เยี่ยมเลย คือการจัดสวนตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเรามาเจอ พายุฝนนะ มันก็เลยเห็นเป็นแบบนี้อาถ่ายออกมามันอาจจะมืดๆนิดนึงนะฮะ แต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวพอหมดฝนนะ ช่วงนี้แหละ ก็จะเป็นช่วงที่อากาศมันเริ่มเปลี่ยน แดดเยอะขึ้น
ค่ะ
ดอกไม้จะฟูสวยขึ้น
ใช่ค่ะ
ต้นไม้ที่ฟื้นตัวเนี่ยก็จะสวยขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมาะมากเลย ตั้งใจไว้ว่านอกจากงานปีใหม่แล้วเนี่ยเราอยากจะทำอะไรกับมันบ้าง
งานแต่งนะคะ งานสัมมนาที่เรามีบ้านพูลวิลล่าอยู่แล้วเนี่ย มันก็จะรับกันหมดเลยค่ะเพราะว่าได้ทั้งที่พักได้ทั้งการจัดงานรับคนได้เป็นร้อยค่ะ
อืม
มาที่นี่ไม่ผิดหวัง แล้วก็มีสวนสวยๆที่พี่ดุ๊กจัดให้ด้วย
แล้วก็มีคาเฟ่ด้วยค่ะ
คือจริงๆเขามีหลากหลายแล้วยังมีโปรเจกต์ต่ออีกใช่ป่ะ
ใช่
ใช่ <laughs> ว่าจะไม่ทำ
ใช่ค่ะ เป็น
จริงหรือเปล่า
ไม่จริงค่ะ
ไม่จริง
ไม่จริง <laughs> ไม่จริง คือจริงๆที่นี่นะต้องบอกว่าผมมาเมื่อสองปีที่แล้ว แล้วก็ได้มาจัดสวนที่เป็นโซนคาเฟ่เนาะแล้วจากนั้นเนี่ยก็คุยกันอยู่ตลอดเวลาเลยครับว่าน้องๆก็อยากขยับขยาย พอตอนนี้พร้อมแล้วก็ทำในโซนที่เป็นโซนสำหรับจัดงานปาร์ตี้จัดงาน wedding แล้วก็มีสนามตรงนี้อยู่ก็เลยบอกว่าโอเคถ้างั้นเรามาปรับ look กันนิดนึง แล้วโจทย์ที่เขาอยากได้ก็คือเขาอยากได้ feel ที่มันดูเชื่อมต่อกับภูเขา แต่ว่าก็ให้บรรยากาศที่มันดูพิเศษไม่เหมือนใคร ผมก็เลือกเอาน้ำพุสไตล์ฝรั่งเศสมากับรูปแบบการจัดสวนที่ผสมผสานระหว่างสวนอังกฤษกับต้นไม้ที่อาจจะเป็นสายพันธุ์ออสเตรเลียก็เป็น character นะแล้วก็มีเรียกว่า border เหล็กเข้ามาช่วยนิดหนึ่งนะฮะซึ่งอันเนี้ยก็เป็นสไตล์ที่คิดว่ามันก็เป็น signature ของผมประมาณหนึ่งแหละแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยผมว่ามันเป็นสไตล์ที่เราทำเอาไว้เพื่อที่จะไปต่อยอดงั้นการต่อยอดก็คือคุณอาจจะสามารถโยงไฟตั้งโต๊ะสีขาวปูผ้าในวันที่อากาศดีๆปักร่มบ้างหรือว่าทำเป็นบูธอาหารอะไรต่างๆนะ
ใช่
จัดปาร์ตี้ outdoor ได้อย่างสบาย
เพราะตอนนี้จะเข้าหน้าหนาวแล้วค่ะ
ใช่
ตรงนี้จะบรรยากาศดีมาก เย็นสบาย แล้วก็เรียกว่าจัดงาน outdoor มีแต่คนชอบนะคะ ตรงนี้เราได้ส่วนพี่ดุ๊กนี่จัดเต็มแน่นอนค่ะ
โอเค แสดงว่า timing ของเรานั้นเหมาะสม
เหมาะสมมากค่ะ
ใช่ รอมาเป็นปีค่ะ
<laughs> อย่าสิ แต่ว่ามันก็ถึงเวลานะพอดี เพราะฉะนั้นผมฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครหลายๆคนที่ได้เห็นคลิปนี้ แล้วถ้าเกิดว่าคุณอยู่ที่สัตหีบชลบุรีพัทยาใกล้เคียง หรือแม้กระทั่งอยู่กรุงเทพก็มาพักผ่อนได้เขามีพูลวิลล่า แล้วก็เขาก็จะมีแพ็กเกจพาคุณไปทะเลชายหาดสวยๆไปดำน้ำ
ค่ะ ใช่ค่ะไปดำน้ำ
ตกหมึก
อ
ใช่ค่ะ
ื มแล้วก็จัดงานปาร์ตี้ได้ แวะเวียนกันมาครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ที่นี่ก็คือ Proud Garden Wedding Center ครับครับผมครับผม